กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้นางจีกะจะไปงานศพของทางเมืองนอกพี่น้อง ทางสกอตแลนด์นะคะ บ่ฮู้ว่าอยู่เมืองนอกเขาจัดงานจั่งใด แต่ว่าจีก็เห็นดูแล้วแหละ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตแบบเผินๆ ให้ทุกคนได้รับรู้เนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าวิธีเฮาไปงานศพเมืองนอกจั่งซี้ พวกฝรั่งเพิ่นเฮ็ดพิธีจั่งใด ง่ายๆ บ่ หรือจั่งใดเนาะ เดี๋ยวจีจะพาไปรับชม ถ้าเป็นบางช่วงบางตอน คันจีบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง จีก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องให้เกียรติครอบครัวเพิ่นเสียเนาะจ้าเนาะ เราจะต้องให้เกียรติครอบครัว ครอบครัวที่สูญเสียคนที่รักนะคะ เฮาต้องให้เกียรติเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีแฮงพี่น้อง นี่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งผ่านประเด็นนั้น ลืมคาว เบิ่ง สิให้เบิ่งวิธีจีแต่งตัว นี่ชุดแต่งตัวจีนะคะ นี่ จีแต่งตัวแบบนี้นะคะทุกคน ใส่ชุดดำ บ่ได้แต่งหน้าตา บ่ได้แต่งหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นว่าบ่ให้แต่งหน้าหลาย จีกะประมาณนี้ ซอฟต์ๆ พอแล้วเนาะ กะถ้าไปเบิ่งพี่น้องว่าคนจะหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะ คนจะเยอะไหม จีเว้าเสียงค่อยแน่เด้อพี่น้อง จีก็ขอโทษขออภัยจ้า เดี๋ยวจีจะพาไปดูเลยนะคะทุกคน กะขอโทษกับการสูญเสียของครอบครัวเพิ่นเนาะ เป็นหมู่ฮักของแฟนจีเนาะพี่น้อง หมู่ฮัก หมู่ฮักที่รู้จักกัน คนอยู่ในหมู่บ้านกันนี่ล่ะ เขาเจ้าฮักเพิ่นแฮงหั้นนะ คนเฮาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน มีแต่ผู้ฮักกันเด้พี่น้อง โอเค เว้าโดนหลาย ไปดูกันเลยค่ะ มางานศพพี่น้อง แต่งตัวหล่อ ไปงานศพนะคะ ไปงานศพ ตอนนี้จีก็มายืนอยู่ข้างถนนนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่ามายืนรอข้างถนนก่อนนะคะ เพื่อที่จะไว้อาลัยเพื่อนๆ เนาะ ตอนนี้เฮากำลังนั่งรถต่อแถวสิเพื่อจะไปงานศพเนาะจ้ะเนาะ ตอนที่เพิ่นขับรถผ่านที่เฮายืนอยู่ถนนหั้น เพิ่นบ่ให้เฮาถ่ายเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็ตอนนี้ก็แม่นเบิดเด้นี่ รถนี่พี่น้อง ที่เฮาขับเรียงตามกันอยู่นี่แม่นเบิดเด้อจ้ะ ใช่หมดเลยนะคะ สองผัวเมียกำลังสิขับรถไปง ศพผู้สาวกับผู้บ่าว เรามาถึงที่จะเผาศพแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีที่จอดรถเลยทุกคน คนมาเยอะมาก ประมาณ 600-700 คนทุกคน เป็นคน
This is the way. This is good.
เป็นคนที่หลายๆ คนเขารักผู้ชายคนนี้เนาะ ก็เลยมาให้อาลัยเยอะมาก มาให้อาลัยกันเยอะมากทุกคน ไม่มีที่จอดรถ พากันเดินเอา แล้วก็รถบางคันก็กลับไปแล้วทุกคน ไม่ได้กลับไปหรอก แค่ไปหาที่จอดรถใหม่ มันไม่มีที่จอด หาที่จอดไม่ได้ เขาน่าจะทำตรงเนี้ยเป็นที่จอดรถเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะไทดี้แล้วก็ทำเป็นที่จอดรถเนาะ แต่ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถอยู่ หลายๆ คันก็ขับออกนะคะ อันนี้รถดับเพลิงเพื่อนของคนที่เสียชีวิตนะคะ เขามาให้อาลัยด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม เพื่อนที่ยืนอยู่รถดับเพลิงนะคะทุกคน ที่ใส่เสื้อสีดำๆ นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เขานะคะ มาให้อาลัยกันเหมือนกันนะคะ เนี่ย ดูคนมาเยอะมากทุกคน ตอนนี้เราก็หาที่จอดรถอยู่นะคะ
Mr. Black.